สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องณิชา Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำคลิปสาวน้อยจอมขี้เกียจนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยว่า เรื่องนี้จะสนุกขนาดไหน นี่ กวาดให้หมดนะเนี่ยที่ฉันทำหกเนี่ยกวาดเข้าไปให้หมดนะ แล้วพี่ไม่ทำเองบ้างล่ะทำไมต้องใช้แต่หนูด้วย กวาดกวาดไปเถอะนะ พ่อไม่อยู่ ฉันก็ใช้เธอปกติอย่างนี้ทำไมถึงบ่นไปฮะ เราก็แก่แล้ว เดี๋ยวลงไปหาลูกๆหน่อยดีกว่า ลูกๆ ลูกๆ คือพ่อมีอะไรจะบอก เฮ้ย นี่ รีบๆเลยนะ เก็บไม้กวาดอยู่นี้ อะไรล่ะคะพ่อ ก็คือพ่อแก่แล้วอะพ่ออยากให้ลูกๆไปหางานทำบ้าง หางานทำล่ะคะ ใช่จ้ะลูก พ่ออยากให้ลูกๆเนี่ยไปหางานทำแบบเขาบ้าง ได้ค่ะพ่อ ได้สิค่ะพ่อ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเย็นเนี่ยขึ้นไปนอนกันก่อน แล้วถ้าเกิดใครได้งานทำกันแล้วอะมาบอกพ่อด้วยนะ โอเคค่ะพ่อ โอเคค่ะ เด็กลูกๆแล้วนี่ มีเด็กเด็กดีทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่า เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย งานเราก็ขี้เกียจทำซะด้วย ขนาดงานบ้านยังใช้น้องเลยอะ่ะ เฮ้ยรับไม่ได้ แล้วเราจะหางานทำได้จากที่ไหนเนี่ย เฮ้ย พ่อจะให้เราทำงานแล้วเราดีใจมากเลยอะ่ะ เราจะได้ทำงานแบบเขาสักที เดี๋ยวรีบขึ้นไปนอนก่อนดีกว่า เราดีใจมากเลยอะที่จะได้ทำงาน เมื่อไหร่พี่เราจะขึ้นมาทำงาน ขึ้นมานอนเนี่ย ช่างมันเถอะ ไอเรื่องทำงานเนี่ย เดี๋ยวค่อยปรึกษาน้องเอาก็ได้ ขึ้นไปนอนก่อนดีกว่า นอนก่อน นอนดีกว่า เดี๋ยวรอเช้าพรุ่งนี้ละกัน เช้าวันถัดมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเช้าแล้ว เดี๋ยวรีบตื่นไปหางานทำดีกว่า เดี๋ยวดูซิว่ามีงานอะไรให้ทำบ้าง อุ๊ย งานนี้เหรอ น่าสนใจดีแฮะ ไปสมัครดีกว่า พ่อคะพ่อ พ่อ พ่อ พ่อคะพ่อ อุ้ยลูกเรียก ว่าไงเหรอลูก พอดีหนูได้งานทำแล้วค่ะพ่อ อุ้ยพ่อดีใจด้วยนะลูก แล้วพี่สาวแล้วล่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพ่อ พี่เขาอะยังนอนไม่ตื่นแล้วพี่เขาก็บอกหนูอีกด้วยนะว่า เขาอาจจะไม่ไปหางานทำแล้ว พี่สาวแกน่าจะพูดไม่เป็นความจริงแหละมั้ง งั้นก็ดีแล้วแหละ ก็ไปทำงานตามที่ได้มานะ โอเคค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูไปเตรียมชุดก่อนนะคะ ภูมิใจกับลูกสาวเราจริงๆ ได้งานทำ เย้ในที่สุดเราก็ได้งานทำแล้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดดีกว่า แต่งตัวเสร็จแล้ว รีบออกเดินทางไปหางานทำดีกว่า อุ้ย ออกหางานทำดีกว่า สาวน้อยผู้ขยัน ที่ผู้ที่เป็นน้องก็เดินออกมาต่อเรื่อยๆ จนพบเข้ากับต้นองุ่นต้นหนึ่ง แม่หนู แม่หนู มาช่วยข้าทีแม่หนู ฮะ เสียงอะไรเนี่ย ฉันเอง ฉันต้นมะม่วง ฉันต้นองุ่นเอง ฮะ ต้นองุ่นเหรอเนี่ย ใช่ใช่ ช่วยรดน้ำให้ข้าหน่อยสิ โอเคได้ เดี๋ยวฉันช่วย นี่ ฉันช่วยแล้ว ขอบคุณมากเลยเนาะ ไม่เป็นไร แล้วเธอจะไปไหนล่ะ อ๋อ พอดีเราจะไปหางานทำน่ะ โอเค เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะ ได้สิ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร สาวน้อยก็เดินต่อมาเรื่อยๆ จนถึงปราสาทแห่งหนึ่ง จึงรู้ว่าที่นี่คือที่ทำงานของเธอ จึงเดินเข้าไป ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะคะ เธอเข้ามาก็พบกับ นางฟ้าตนที่หนึ่งที่เป็นนางฟ้าสีดำ และนางฟ้าตนที่สองที่เป็นนางฟ้าสีฟ้า และนางฟ้าตนที่สามที่เป็นนางฟ้าสีชมพู นางฟ้าสีชมพูได้บอกว่า มาทำงานที่นี่ ก็ทำตามกฎด้วยล่ะ ตามฉันมา ให้เธอทำงานทั้งหมด 3 ห้อง ก็คือห้องนี้ ห้องนี้ และห้องนี้เท่านั้น ห้องนี้ห้ามเข้าไปเด็ดขาด นี่คือข้อห้าม โอเคค่ะ เข้าไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว ฉันเตรียมชุดให้แล้วแหละ อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อนดีกว่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาด ทั้งหมด 3 ห้อง ทำห้องนี้กันละกัน แล้วก็กวาด ถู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  ถูถูถู เรียบร้อย แล้วก็ไปทำอีก ห้อง ก็คือ ห้องนี้ ก็ ดูดดูดดูด ทำจนครบ3ห้อง แล้วกวาดเหมือนเดิม หญิงสาวคนนี้ก็ขยันทำ ทำทำไปจนครบ1 ปี นี่เธอ นี่เธอ หยุดทำได้แล้ว เธอน่ะเป็นคนที่ขยันมากเลย ฉันจะให้รางวัลตอบแทนเธอ เธอเข้าไปในห้องที่ 4 ได้เลย แล้วก็ทำอะไรก็ได้ในนั้น แล้วฉันจะให้เธอกลับบ้าน อุ๊ยจริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ อุ๊ยอุ๊ยดีใจจังเลย จะได้เข้าห้องนี้แล้วเหรอเนี่ย ลองเข้าไปดูดีกว่ามีอะไรบ้าง ลองเข้าไปดูดีกว่ามีอะไรบ้าง ว้าว เงินทองเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ย อุ๊ย ว้าว นี่เราถูไปถูมาจนชุดเรากลายเป็นชุดหรูๆแบบนี้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเอาไปอวดพ่อกับพี่ดีกว่า ฮึโกยเงินไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดโกยเงินไปหมดแล้วก็กลับบ้านไปแล้ว กลับบ้านไปได้แล้วนะ เดินทางปลอดภัยนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะกลับบ้านตอนนี้แล้วค่ะ หนูทำงานมาครบ1 ปีแล้ว หนูขออนุญาตกลับบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ อือฮึกลับบ้านปลอดภัยนะ ค่ะ กลับบ้านดีกว่า หลังจากที่เด็กน้อยทำงานเสร็จแล้ว ก็เดินทางกลับบ้าน อย่างมีความสุข โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้จะเป็นแค่ EP 1นะคะ ทุกคนจะมีต่อ EP 2นะ เดี๋ยวเราจะต่อเร็วๆนี้แหละนะทุกคน ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย